สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะก็มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยที่ลักษณะอากาศโดยรวมของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกเกิดขึ้นได้ในตอนเช้าค่ะ โดยที่อันดับแรกนะคะ เราก็จะไปดูปัจจัย หรือว่าตัวการที่มีอิทธิพลต่อลักษณะอากาศกับบ้านเราในวันนี้ จากแผนที่อากาศผิวพื้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ยังคงปกคลุมทางด้านประเทศไทยตอนบน และก็ทะเลจีนใต้ เลยส่งผลให้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ยังคงทำให้มีอากาศเย็นกับมีหมอกเกิดขึ้นได้ในตอนเช้าค่ะ ส่วนลักษณะของกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นและก็ปกคลุมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเราในตอนนี้ จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่แล้วท้องฟ้ายังโปร่งนะคะ ก็คือมีเมฆเกิดขึ้นน้อยค่ะ สำหรับลักษณะอากาศโดยรวมในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือตั้งแต่ในช่วงเช้านี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ บ้านเรายังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกเกิดขึ้นได้ในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยที่คาดการณ์ว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้จะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับการสะสมของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมากค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้นะคะ การถ่ายเทอากาศนั้น ถ่ายเทอากาศไม่ค่อยดีค่ะ เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบ้านเราอยู่นั้น มีกำลังอ่อนลงค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกเกิดขึ้นได้ในตอนเช้านะคะ จึงอยากจะขอฝากเตือนท่านผู้ชมในช่วงนี้ ยังคงต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ สำหรับในช่วงเช้านี้ขอจบรายงานด้วยเพียงเท่านี้ ขอให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน